ผมอยากจะบอกกับประชาชนทุกคนนะ สิ่งที่ผมเจอมาก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะน่ากลัวคนที่ขับรถไม่มีแบบขี่ แล้วเวลาชนคนบาดเจ็บขึ้นมาเขาไม่เข้าใจกรมธรรม์ เขาก็จะนึกว่ากรมธรรม์นั้นไม่คุ้มครองเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปบอกเพื่อนเขา ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไร มาสมอ้างว่าเป็นผู้ขับ เอาใบขับขี่มายื่น อันตรายมากๆเลยเพราะฉะนั้นการที่คุณเอามาสมอ้างเนี่ยคุณต้องลงประจำวันเพื่อนคุณก็หวังดีอยากจะช่วย โดยไม่รู้ว่ามันมีความผิดมหาศาลเลย เคสนี้มันเข้าข่ายแจ้งความเท็จอะ ทั้งคนขับและคนที่สมอ้างติดคุกทั้งคู่เลย ผมก็ยังมองอยู่ว่าประกันรถยนต์เป็นสิ่งที่น่ากลัว แล้วก็จ่ายเบี้ยเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ประชาชนไม่เคยหยิบกรมธรรม์มาอ่านแล้วเข้าใจเลยนี่คือข้อเสียบ้านเรา ว่าเงื่อนไขคืออะไรน้อยๆผ่านโบรกเกอร์จะได้ถามโบรกเกอร์ได้ว่าเกิดอะไรกันออกมาโบรกเกอร์จะแจ้งให้ฟังเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกๆคน อ่านเงื่อนไขกรมธรรม์หน่อยถ้ามีอะไรไม่เข้าใจถามมาเรายินดีให้คำปรึกษาครับ บ้านเราเนี่ยต่อไปเนี่ยเรื่องน้ำท่วมเป็นเรื่องปกติแหละเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าน้ำท่วมคุ้มครอง แต่ต้องเป็นรถที่ทำประกันประเภทหนึ่งเท่านั้นเดี๋ยวนี้มีหลายๆบริษัทซื้อ2บวกหรือ3บวกคุ้มครองน้ำท่วมก็เริ่มมีละเขาเรียก option เสริมมา แต่ก็ยังมีน้อยอยู่ถ้าเกิดรถคุณบางทีไปจอดอยู่ใต้แฟลตหรือขับรถอยู่บนท้องถนนแล้วจู่ๆฝนตกหนักจนกระทั่งน้ำเข้ารถรถคุณเสียหายอะไรก็แล้วแต่บริษัทต้องซ่อมให้อยู่ในสภาพที่เหมือนเดิม นะถ้าซ่อมไม่ได้นะก็ต้องคืนซากบริษัทก็จ่ายเป็นสินไหมทดแทนหรือหารถที่รุ่นเดียวกันคืนท่านจ่ายประเภทหนึ่งได้ช่วยจ่าย ถ้าไม่ได้จะซื้อ2บวกหรือ3บวกก็ต้องถามว่าคุ้มครองน้ำท่วมไหมหลายบริษัทก็ไม่ได้คุ้มครองหลายบริษัทก็เริ่มคุ้มครองแล้วน้ำท่วมผมเชื่อว่าอีกหน่อยต้องเจอบ่อยๆแล้ว ผมเองอยากจะให้ประชาชนเนี่ยนะฮะเข้าใจในเรื่องกรมธรรม์ ไม่ว่าจะเป็นพรบว่าเป็นภาคสมัครใจอยากให้ทุกคนอ่านกรมธรรม์ทำความเข้าใจหลักๆมันก็คือพรบก็บอกแล้วว่าเป็นการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ เขาผู้ประสบภัยคือใครก็ได้ที่เกิดจากรถทุกคนได้รับการคุ้มครองหมดยกเว้นคนขับจะคุ้มครองน้อยลงไปคนขับที่เป็นฝ่ายประมาทจะคุ้มครองน้อยไป ท่านได้อ่านกรมธรรม์แล้วเข้าใจตรงนี้หรือเปล่า เพราะถ้าเข้าใจนะ มันก็เป็นการทำให้ความปลอดภัยของคนขับ ปลอดภัยมากขึ้น ทำให้ปลอดภัยอ่ะ การขับรถชนคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ย มันมีคดีอาญาเข้ามาเกี่ยวพันด้วย ถ้าเกิดคุณชนในกอ นะ ต้องผ่าตัดสมองหรือเกิดเสียชีวิตขึ้นมา ในวงเงินคุ้มครองแค่300,000ถ้าเกิดจ่ายเขาแล้วเขาไม่พอใจล่ะไม่ว่าคนเจ็บหรือญาติคนตายเวลาขึ้นศาล มันก็ไม่ได้เป็นเหตุแห่งบรรเทาโทษใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดมีวงเงินที่สูงกว่า นะไปดูแลคนเจ็บ ไปช่วยญาติคนตาย หรือเขามีภาระต้องเลี้ยงดูสามีภรรยาเลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูพ่อแม่เงินตรงนี้ไปจ่าย เขาเกิดพอใจขึ้นมา เขาไปแถลงศาลว่าไม่เอาเรื่องคนขับ ศาลแทนที่จะสั่งจำคุก3 ปีหรือ10 ปี ก็จะจำคุกเหลือปีครึ่ง แล้วก็ เหตุไม่เคยเกิดเหตุเลยคนขับคนนี้ ได้ดูแลเขาอย่างดีไม่ได้หลบหนีแล้วในประวัติไม่เคยเป็นคนเลวร้ายอะไรมาก่อนเกิดเหตุแล้วจ่ายคู่กรณีจนกระทั่งพอใจ แทนที่จะจำคุกปีครึ่งรอลงอาญานี่คือสิ่งที่ ประชาชนควรจะเข้าใจเพราะฉะนั้นน่าเสียดายถ้าเกิดถ้าเราไม่ได้ทำความเข้าใจการขับรถชนคน บางครั้งคนขับคนหนึ่งเสียอนาคตเลย ชนบริษัทประกันภัยจ่ายไม่พอจ่ายอ่ะ แล้วเราเป็นคนขับรถไม่มีเงินจ่ายอ่ะโอกาสติดคุกสูงแหละ และการติดคุกแต่ว่า เราเสียอิสรภาพและการงานเราพังหมดละ ออกมาไม่เหมือนเดิมละบางหน่วยงานไม่รับเราเข้ามาทำงานก็อยากจะฝากต่อถึงเจ้าของผู้ประกอบการ ที่เป็นบริษัทอะไรก็แล้วแต่การที่คนคนหนึ่งขับรถชนคนตายหรือชนคนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยที่เขาต้องติดคุกเพราะว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องประกันภัยไม่รู้จะซื้อยังไง ในวงเงินที่ต่ำเขาเลยต้องติดคุกออกจากคุกออกมาแล้วนะ กฎหมายได้ลงโทษก็สะสมละ กลับออกมาสู่สังคม ประชาชนที่เป็นห้างร้านควรจะให้โอกาสเขาทำงาน ไม่ใช่ไปปฏิเสธเขา พอปฏิเสธเขาปุ๊บเนี่ยเขาไม่มีงานทำเขาก็อาจจะกลายเป็นอาชญากรก็ได้เพราะเขาหิวเขาต้องกินเขาต้องใช้เพราะนั้นอยากจะให้ทุกคนนะมาช่วยกัน สังคมจะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ